วันนี้พี่น้องเจอโควิด สิบเก้า นี่พี่น้องครับ ใจสงบ ใจเรานิ่ง ครับเป็นผู้ชอบธรรมเพราะความเชื่อเราเป็นบุคคลที่ได้รับความรอดจากพระเจ้าที่ไม้กางเขนพระเยซูอันที่สองพี่น้องความหวังใจทำให้เราได้รับความชื่นชมยินดี พี่น้องลองคิดนะคนเหล่านั้นอยู่ที่เมืองใต้ดินเนี่ยเขาคิดยังไงฮะวันหนึ่งพระเยซูจะมาวันหนึ่งพระเยซูจะมาวันหนึ่งพระเยซูจะมาวันหนึ่งพระเยซูนี่เสด็จมาแล้วก็พระองค์จะมอบมงกุฎพระเยซูจะทรงโปรดประทานให้เราทั้งหลายได้รับพระสิริของพระเจ้าเยอะแยะมากมายความหวังใจพี่น้องครับ ทุกแต่เรารู้ตลอดเวลาว่าพระเจ้าอยู่บนฟ้า อาเมนไหมครับเมฆนี้จะมืดครึ้มขนาดไหนก็แล้วแต่รู้ว่าพระอาทิตย์ยังอยู่ข้างบนอาเมนไหมครับ ความหวังใจไม่ทำให้เราหวั่นไหวเลยพี่น้องครับ ความหวังใจก่อให้เกิดความยินดียิ้มได้ หัวเราะได้หัวเราะได้ยังไง เพราะรู้อยู่ว่าชนะต้องเป็นพระเจ้าพระเอกต้องชนะตอนจบ อาเมนไหมครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องประการสุดท้ายที่ผมฝากพี่น้องทำให้เรามีความรักกับ ความรักได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราทั้งหลายทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งได้ทรงโปรดประทานแก่เราแล้วจำได้ไหมครับโรมบทที่ห้าข้อที่ห้าพี่น้องครับแล้วอาจารย์เปาโลก็พูดต่อไปบอกว่านะครับครับ พี่น้องขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่พระคริสต์ได้ยอมตายเพื่อเราจำได้ไหมครับเรารับความรักจากพระคริสต์ที่ทรงประทานให้เราทำให้เรามีพลังพี่น้องครับที่จะรัก ฮาเลลูยาและความรักที่เรามีอยู่นั้นพี่น้องทำให้เราชนะอุปสรรคได้ เห็นด้วยกับผมไหมครับ ฝรั่งนี้เขามีภาษิตอันหนึ่งที่ผมชอบมากและผมเอามาเขียนที่บ้านนะพี่น้องครับ ความเชื่อทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ความรักทำให้ทุกสิ่งง่ายไปหมด อาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาเชื่อทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้และความรักทำให้ของยากๆง่ายหมด พ่อแม่เวลารักลูกพี่น้องครับผมถามพี่น้องว่าไปทำอะไรเพื่อลูกนี่ยากไหมครับไม่หรอกครับเวลาท่านรักพระเยซูถามทำอะไรเพื่อพระเยซูยากไหมครับ ไม่ยากเลยครับ เวลาเราทำอะไรให้พระเจ้าไม่ได้ถามย้อนกลับมาว่ารักพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเรารักพระเจ้าทำไมเราถึงทำให้พระเจ้าไม่ได้